เทคนิคไหนนะฮะที่นิยมที่สุดนะฮะที่ทางการแพทย์พิสูจแล้วว่าสามารถทำให้การฉีดเติมเต็มใบหน้าเนี่ยมันดีนะฮะเขาเรียกว่าเทคนิคเขาเรียกว่า microdroplet นะฮะพูดง่ายๆคือคำว่าไมโครก็คือเล็กๆใช่ไหมฮะ microdroplet คือทำยังไงก็ตามให้ fat cell ที่ออกมานะฮะมันเป็นก้อนเล็กที่สุดนะฮะเป็นก้อนเล็กที่สุดแล้วเรียงตัวกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าเกิดเราไม่ใช้หลักการ microdroplet นะเราต้องการความเร็วเนี่ยเราฉีดเหมือนฉีดยาปุ๊บเข้าไปทีเดียวเลยเนี่ยมันเร็วมากมันเสร็จเร็วนะแต่ ผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ดีเนื่องจากว่าไขมันที่เราฉีดเข้าไปนะในเมื่อมันไม่มีการเรียงตัวเป็นจุดๆๆนะฮะมันฉีดเข้าไปด้วยแรงที่เร็วนะฮะด้วย ความเร็วแล้วก็ระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันจะทำให้เกาะกันเป็นก้อนนะฮะดังนั้นเมื่อ fat cell เกาะกันเป็นก้อนนะฮะ fat cell ที่อยู่ตรงกลางนะฮะจะไม่ได้มีเลือดมาเลี้ยงนะฮะคือหลักการของการฉีดเนี่ยเราต้องการเอาไขมันเข้าไปในร่างกายนะฮะแล้วก็ให้ร่างกายสร้างเส้นเลือดมาเลี้ยงตัวไขมันไขมันถึงจะอยู่ได้นะฮะแต่ถ้าเราฉีดไปเป็นก้อนเนี่ยตัวกลางฮะตัวจุดกึ่งกลางของ fat cell เลยนะมันจะไม่ได้รับเลือดมาเลี้ยงดังนั้นมันจะตายไปนะฮะพอ fat cell ตรงกลางตายนะฮะมันก็จะกระตุ้นให้รอบๆตายไปด้วยสุดท้ายจะเป็น fat necrosis เขาเรียก fat necrosis ก็คือไขมันที่เราฉีดไปตายหมดเลยฮะผลของการเกิด fat necrosis ก็คือมันจะแข็งเลยฮะมันจะเกิด fibrosis แล้วก็แข็งเป็นก้อนอย่างที่บอกว่าทำไมเราฉีดไขมันปุ๊บสุดท้ายมันกลายเป็นก้อนแข็งๆเลยอันนี้คือการฉีดที่ไม่ถูกต้องนะฮะมันไม่เป็น microdroplet ดังนั้นเนี่ยมันเกิดเป็นก้อนเกิดการที่เส้นเลือดไม่มาเลี้ยงมันก็แข็งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นหลักการการฉีดนะฮะต้องมีเทคนิคการฉีดที่ถูกต้องนะฮะเทคนิคที่ดีก็คือฉีดให้เป็น microdroplet นะฮะให้ทุกเม็ดนะฮะทุก fat cell เนี่ยโดนเลี้ยงด้วยเส้นเลือดได้หมดนะฮะ